ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ เขาไพ่ได้ทำนายออกมาว่าอืมสิ่งที่คุณวิตกกังวลหรือสิ่งที่คุณกำลังคิด บางครั้งเข้ามาแบบสุข คุณก็คิดว่ามันเป็นทุกข์ บางครั้งเข้ามาแบบทุกข์แต่คุณกลับสุขนะคะ ประจำเดือนเอ่อเมษายนนี้นะคะ มันจะเข้าเข้ามาเหมือนสุขสุขทุกทุกอยู่นะคะ ยินดียินร้ายไม่ได้ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรก็ตามแต่นะคะ รอให้ถึงเดือนเมษายนพ้นไปก่อนนะคะ คุณถึงจะกลับมาเหมือนเอ่อมีจิตที่ปกติเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจิตไม่ไม่ผิดปกตินะคะ แต่กำลังเอ่อคุณกำลังเบื่อหน่ายกับในในในทุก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 สิ่งทุกอย่างในรอบในรอบตัวนะคะ เดี๋ยวรอให้พ้นเดือนเมษาไปก่อนในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ สุขๆทุกๆไปเป็นแบบนี้นะคะ รอพ้นเดือนเมษาไปก่อนนะคะ ของชาวราศีกรกฎค่ะ